กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง ข้าวยำปลากระป๋อง เมนูง่ายๆแต่ล้ำขนาดเน้อพ่อแม่พี่น้อง ตึงว่าหอมแดงซอยเข้าไป พริกสด จินดามณีสุกก็ซอยเข้าไปพ่อแม่พี่น้อง อู้ ถึงว่า น่าขนาดเนาะ ไข่เจียวเนาะทอดมาใหม่ๆป่ะลุยกันเลยพ่อแม่พี่น้องใครอยากกินข้าวแล้ว อืม ปอ หลังจากติดไข้ลูกก็ก็ก็มีอาการเดียวกับ ไปฉีดวัคซีนเนี่ยพ่อแม่พี่น้องผะอืดผะอม อืม แดดออกงามขนาดพ่อแม่พี่น้อง บ้านติดต้งติดนาป้อแม่ปี้น้อง ข้อดีก็ลมโชยเย็นสบาย แต่ก็มีข้อเสียเนาะ ละอ่อนโดนลมนักบ่ได้ป้อแม่ปี้น้อง บ่สบายเลยอะ โอ้ ลำป้อแม่ปี้น้อง เมนูง่ายๆ ใส่ส้มๆ ใส่มะนาวส้มๆ ซอยพริกซอยหยังเข้าไป โอ้ย ลำเหมาะขนาดป้อแม่ปี้น้อง มันจะหอมมะนาว เพิ่มรสชาติหื้อปลากระป๋องนักเลย หืม สมุนไพรเน้นๆ เมินนานได้กินเตี่ยลำขนาดป้อแม่พี่น้อง เมนูธรรมดา หมอมโดนตอมไหล ไปนอนไหนบ่ฮู้นะ ตอนแรกจะเอาขนมเส้นกับข้าว ตีกินบะมดตีกินบะตันเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง จะเอามาให้ป๋า แล้วที่นี่ หันหิวโซ ก็เลยเอาข้าวฮื้อกับขนมจีน กินพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียวนี่นะพ่อแม่พี่น้องข้าวเปล่าๆเนี่ยกิน หากจะ ขยักเข้าขนาดน้องมอมเลยนะเมื่อกี้ให้กินไปรอบแล้วพ่อแม่พี่น้องกล่องใหญ่ๆสามตัว ข้อเสียการให้กินก่อนก็ก็ก็จะมากวนที่โต๊ะเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง สุดท้ายแล้วก็ต้องไล่ต้องดุ อืม ต้นหอมนี่หู้ขึ้นหูดังดีแต๊ป้อแม่ปี้น้อง อู้เผ็ดปากหมด เมนูง่ายๆข้าวยำปลากระป๋องเนาะ ลำเนาะ ใส่ปรุงรสจัดๆ บีบมะนาวใส่หนักๆ ซอยพริกใส่หนักๆป้อแม่ปี้น้อง คือรสมัน แล้วแต่คนชอบเนาะ ต้อมชอบรสจัดๆหน่อย เหมาะลำป้อแม่ปี้น้อง อันนี้เหลือป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่า ปรุงมาก็จัดแล้วเนาะ ซอยพริกซอยหยังใส่ก็จัดแล้ว รวมถึงหอมแดงกับกับกระเทียมหอมขาวด้วยนะป้อแม่ปี้น้อง มันมันมันกินไปกินมารู้สึกว่าเริ่มแสบต๊องป้อแม่ปี้น้อง ต้อมก็เลยบ่บ่บ่ได้กินหมดเน้อเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ เอาเอาตี้ตัวเก่าไหว ลำป้อแม่ปี้น้องเนาะ เอ่อใส่จะไคร้ใส่หยังเข้าไปก็เครื่องสมุนไพรก็นักเนาะ ดีต่อสุขภาพตัวแล้วก็เมนูเป็นง่ายๆตัวเนาะป้อแม่ปี้น้อง ลำแต๊ลำว่า วันนี้ต้อมก็ต้องขอตัวล่ำลาไปกับภาพบรรยากาศอ่างป้อแม่ปี้น้อง มุมนี้เป็นมุมต้นหน้า แล้วก็ล่ำลาไปกับหมอมเนาะ งอนไปไหนบ่ฮู้ละ เดี๋ยวฮ้องมากิ๋นข้าวเดี๋ยวก็มานะป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่าหมาใค่อยากกิ๋นข้าวขนาด คือเอาข้าวหื้อกิ๋น ข้าวเปล่าก็กิ๋น ขนมเส้นเปล่าๆก็กิ๋น ป้อแม่ปี้น้อง ข้าวเหนียวเป๋นก้อนๆตี้เป๋นข้าวเย็นตี้ต้อมกิ๋นบ่ตันน่ะ กิ๋น ป้อแม่ปี้น้องเนาะ โอ้ เกี้ยวกิ๋น ก็ต้องขอตั๋วเอาข้าวหื้อหมาก่อนเน้อเนาะ ก็เอาไปหื้อรอบแรกแล้ว ฮองต๊องไปก่อน ต๋อนนี้ก็จะหื้อแบบพูนๆหนักๆใหญ่ๆเนาะ สามก๋องสามตั๋วไปเลยนะครับผมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วล่ำลาไปกับภาพบรรยากาศมอมแมมกิ๋นข้าวเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นด้วยนะครับเนาะ ช่วงเปลี่ยนฤดูช่วงหน้าหนาวเนี่ย ตึงละอ่อนตึงคนใหญ่เป๋นกั๋นนักเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ คนตี้บ่มีโรคก็เป๋นลาภอันประเสริฐละ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง บ่ดีหื้อเจ็บหื้อไข้หื้อหยังเนาะ โดยเฉพาะละอ่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เป๋นละเอ็นดู ป้อแม่ปี้น้อง ละอ่อนนะ เวลาไห้อะเนาะ ก็ต้องขอตั๋วล่ำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนเน้อเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับผม